ไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว วันนี้ ผมดีใจมาก ที่ทุกท่านมาร่วมความแสดงยินดีเป็นอย่างยิ่ง กว่าจะมีวันนี้ได้ พวกเราต้องขอขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า และคุณครูที่ได้ดูแลเราอย่างดีเสมอมา รวมไปถึงท่านนายกอนันต์ชัยภูพิลึกและท่านปลัดณรงค์ยงเพชรที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ทำให้พวกเราภาคภูมิใจ สู่ความสำเร็จในก้าวแรกของพวกเรา กว่าจะมีวันนี้ได้